ตามอีล่ามาค่ะมูมูมื้อนี้อีล่าสิพามูมูนะมาพัก JW Marriott เด้อค่ะเด้ออันดับแรกเนี่ยอีล่าขอแนะนำปฏิกร
สวัสดีค่ะ
พอดีว่า JW Marriott เนี่ยเพิ่นมีโปรโมชั่นพิเศษเด้เป็น Copper by JW Marriott ซันราคาปกติเนี่ย4999 4,999 บาทใส่โปรโมชั่นเราเที่ยวด้วยกัน 2,999 บาทเด้ล่ะมีนะห้องพักแต่เป็นห้องสวีท
ราคาดีมาก แต่ว่าอย่าลืมต้องโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะคะ
ปฏิโท เปิดไปก็เห็นวิวทะเลได้เนี่ย
ใช่
โอ้ยคักขนาดล่ะ
มีจากุซี่ข้างนอกด้วย สวยมาก
ตอนเช้าเราจัดการเลยบ่ล่ะสิ
ได้กินอาหารเช้าแล้วก็
แล้วก็แบบ
เนาะ
นะแช่จากุซี่ดูวิวทะเลเสียดายเป็นย่างเขามีแค่เฮาสองคนเด้อ ป้าติโถงามขนาดพี่มาดูโอ้โห
โอ
ใหญ่โตม้โหฬารไหม
ใหญ่โตมาก
นะคุณพี่ทรงดีได้เนี่ยหนูมีบับเบิ้ลบาร์มานำนะมื้อนี้นะ
โอ้ยพี่เอามา
แซ่ตรงนี้พี่คุณพี่เอามาที่
ใช่ พี่เอามาทั้งกล่องเลยคราวเนี้ย
โล คนละมุมค่ะอันนี้ของหนูตรงข้างล่างของคุณพี่เลย
อืม นี่ต้องบุ๊กเวลากันก่อนนะ แต่อันนี้ลงสองคนได้นะ
ได้
มันใหญ่มากขนาดเราสองคนยังลงได้คิดดูสิ
โอ้ เดี๋ยวเทส
โอ้ย
ซ่องคนบ่มีปัญหาค่ะกระจกเนี่ยมีซ่องด้านเลยเด้ซ่องตรงนี้เห็นตรงนู้นนะของไพ่ของมันอันนี้ของอีล่าอันนั้นของปฏิกค่ะ คุณพี่สิเห็นอียัง
ชงชา
สิ
ชงกาแฟกินที่
ชงไปเฮ็ดย่างค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวหนูสิพาไปกิน
ฮะ
afternoon tea เพิ่นมีโปรโมชั่นอยู่เด้บอกไว้ก่อน
ตัวนนทียัง
afternoon tea นะเพิ่นก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษเด้ของโรงแรมนี้เด้299บุกบุกขอซ่องคน อย่าลืมล้างมือก่อนเข้าเลยค่ะเด้อตอนนี้นะเพิ่นยิ่งมีมาตรการเนาะ
ใช่หิวแล้วไปกัน
ไปค่ะคุณพี่ไป ตามมาตามมา เป็นธรรมเนียมก่อนสกินก็ต้องถ่ายรูปเอาไว้อัพโซเชียล แซ่บค่ะกระดอกกระเดีย เป็นจังไส้ล่ะคุณพี่เห็นบอส398เนี่ยซ่องคนเด้เซตชาหรือกาแฟนะ
ใช่ มีทั้งของไทยของฝรั่งขนมคำเล็กคำน้อยใช่
นั่นนะ เพียบ ผักกระรองก็มีค่ะ นะกินคู่กับกาแฟนะแซ่บขนาดอ่ะกินกันรสเนาะคุณพี่เนาะ เป็นจังไส้ค่ะคุณพี่มักบอ
มักหลายเด้อ เอานี้เรามาเนาะเราก็ไม่ต้องมานั่งจัดเตรียมของเขาเซ็ตมาให้เราเสร็จแม้กระทั่งผ้าปูตะกร้า อาหารจัดมาอย่างน่ารัก Presentation ก็ดีมากเลยดูไฮโซ ปกติเราก็ไปทะเลกันบ่อยอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างเรานี่นะ50ขึ้น
แม่
เราก็ไม่ไปทะเลตอนกลางวัน เรามักจะมาตอนเย็นเพื่อดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็มาปิกนิก อันนี้เขาเรียกว่าปิกนิกแบบ
ไฮโซ นะ คุณพี่เซตนี้นะอลังการเนี่ยสี
อลังมาก
แม่นะมีกั้งมีกุ้งเด้ มีปลาหมึกจังสีนะ
ใช่ มีปู
998 บาทเด้ซีฟู้ดสแต็กเพิ่นนะเนาะแต่ว่าเมนูแนะนำก็สิมีได้ผัดไทยเด้อค่ะเด้อ ยำส้มโอแล้วก็ยำเนื้อย่างอ่ะคุณพี่เฮาลองชิมดูบ่ว่ามันแซ่บบ่ กระดอกกระเดียแซ่บอีหลีสู้ ซึ่งเฮาสิเป็นป้าๆนะ แต่ว่าเฮายังไหว silver age เด้คุณพี่
ถูก
นะเฮาก็มาใช้ชีวิตสนุกสนานนะเนาะมามีความสุขนะเนาะเป็นจังไสล่ะคุณพี่นะลูกคุณพี่นะก็โตแล้วแม่นบ่ล่ะคะ
ถูกแม่นแล้วจ้า
บ่ต้องมีภาระอันหยังแล้วแม่นบ่ล่ะเรื่อง
พอเราอายุเท่านี้ลูกเราโตแล้วไปทำงานที่อื่น เพราะฉะนั้นเราจะนั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านทำไม
อืม
วันไหนที่ว่างจากการงาน เราก็หางานอดิเรกทำ
อืม
ออกไปเดินทางท่องเที่ยว นัดเพื่อนๆไปไหนมาไหน
แม่น
นัดลูกไปกินข้าว
แม่น แฮ่งพวกเฮาเนี่ยเป็นวัยป้าๆเนี่ยสิไปได้ก็สะดวกคล่องตัวขนาด เรื่องอิหยังสิอยู่บ้านซื่อๆออกเที่ยวสิคะหมู่คะ
ถูก ถูกต้องค่ะ